เราไม่รู้ว่าบุญเก่าของเรามีมากน้อยขนาดไหน รวมถึงบาปเก่าของเราด้วย ตั้งแต่ในอดีต และเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาส่งผลตอนไหน คำนวณอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องสร้างให้มั่นๆที่สุดนั่นก็คือตัวสติ ให้สตินั้นยังคงทำงานเป็นปกติ และให้เข้มแข็งขึ้นทุกวันทุกวัน เราจะต้องสั่งสมตัวนี้ ทั้งตัวความเข้มแข็งของสติ ตัวความเข้มแข็งของขันติ และตัวความเข้มแข็งของอำนาจบุญบารมี ที่เรากำหนดเองว่าเราจะสร้างให้มันมากที่สุด นี่แหละมันยังจะพอมาเป็นอาวุธหรือมาเป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อกับเรา เกื้อกูลกับเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเราไม่ทำกรรมปัจจุบันให้มีกำลัง ในอนาคตมันก็ไม่มีบุญที่มีกำลังที่จะมาช่วยเหลือเราได้เหมือนกัน เราจะต้องสร้างอาวุธ เราจะต้องสร้างเทวดาประจำตัว เทวดาประจำตัวนั่นก็คือบุญกุศลของเรานั่นเอง และไม่ต้องห่วงหรอกว่าคนที่มีบุญมีกุศล และยังไม่รังเกียจเทวดา แถมยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างเหตุปัจจัยร่วมกับเทวดา จะไม่มีเทวดาตัวเป็นๆมาคุ้มครอง ของมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นจากแรงอธิษฐานแล้วไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้เกิดจากการขอพร แล้วเกิดขึ้นเหมือนกับเทพดลบันดาล อันนั้นไม่มี มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่เราสร้างไว้เองนั่นแหละ บุญก็คือเทวดาประจำตัว ส่วนเทวดาที่มาอารักษ์ นั่นก็คือเหตุที่เราสร้างกรรมดีไว้กับเทวดานั่นเอง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ